สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ทางอาจารย์ตุ้มพิณซิ่งสะเดิด มีพิณงามๆมานำเสนอพี่น้องอีกแล้วนะคะ คุณลูกค้ามื้อนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีพิณงามรุ่นโปร่งไฟฟ้ามานำเสนอพี่น้องค่ะ มีทั้งเบิดเศร้าก็โตนะคะพี่น้อง รอบนี้จะเป็นไม้รักใหญ่กับไม้อาล่างนะคะ ที่ออกสีแดงเข้มเม็ดมะขามจะเป็นไม้รักใหญ่ เบอร์สามนี่จะเป็นไม้อาล่างนะคะ มีทรงไฟทรงใบโพค่ะ ใบโพใหม่ ทรงกีตาร์นะคะ ทรงหยดน้ำ ทรงหางเป็ดค่ะ คุณลูกค้าเบิ่งตามหมายเลขได้เลยนะคะ ว่ามักตัวใดเป็นรุ่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้จะเล่นได้สองระบบนะคะ ทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้า โปร่งก็คือดีดเปล่าๆกระดังค่ะพี่น้อง แล้วก็เสียบใส่ตู้ลำโพงก็ได้ค่ะ ราคา สองพันแปดร้อย รวมส่งนะคะ ราคานี้ก็คือส่งของฮอดหน้าเฮือนเลย เหมาะสำหรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะคะถ้าเป็นเด็กก็ตั้งแต่หกขวบขึ้นไปก็คือเล่นรุ่นนี้ได้เลย สีเป็นสีของเนื้อไม้เลยนะคะ รอบนี้จะโชว์งานจริง งานของเนื้อไม้เลย ถึงเบอร์ยี่สิบสามนะคะ หัวจะเป็นหัวพญานาคหมุนถอดออกได้นะคะ ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ พิณมันหลายก็เลยได้ว่างอยู่พื้นค่ะ รีวิวเสร็จเราก็จะนำขึ้นแขวนไว้นะคะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเบิงนะคะ เสียงก็คือไม่ต่างกันนะคะ แตกต่างกันแค่รูปทรง แต่ว่าอาจารย์ตุ่มเพิ่นเลือกรีวิวให้พี่น้องเขาฟังแค่บอกกี่โตนะคะ
อันนี้เบอร์สองครับผม
เป็นทรงใบโพนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงเบิงค่ะ
ฟังเสียงนะครับ ถือว่าเสียงใสนะครับตัวนี้ เสียงใสดีมาก ลองเปิดตัวใหม่เนาะเดี๋ยวจะรีวิวไปเรื่อยๆครับให้เบิ่งทีละตัวไปเลยครับ เป็นสุ่มเนาะ
นี่ก็คือเป็นการซูมรีวิวค่ะ
เอาเอาเบอร์เอาเบอร์สิบ
เบอร์สิบเป็นไม้อลางนะคะ
นี่
เป็นงานโชว์สีใหม่เลยค่ะรอบนี้
สีไม้จะสวยมากนะครับผมเป็นสีของไม้นะครับ
ตัวนี้เป็นทรงหยดน้ำนะคะ เป็นมนๆ ส่วนของหัวนี่กับเป็นไส้ไม้ชนิดเดียวกันกับตัวพิณเลยค่ะ
ตัวนี้จะโทน นุ่มนะครับเสียงนุ่มๆใสๆ รับประกันนะครับความเพี้ยนนี่ไม่ไม่เพี้ยนนะครับผม สังเกตจากเราไล่ลงมานะครับ นี่จะถ้าเสียงเปล่าๆก็เสียงพอนะครับอันนี้จะ เนี่ยเสียง โอเคครับผม ตัวต่อไป
รุ่นนี้เรียกว่าโปร่งไฟฟ้านะคะราคา
รุ่น
สองพันแปดร้อย รวมส่ง
รุ่นนี้จะมีอยู่เบอร์สามนะครับที่เป็นรุ่นเดียวกัน เบอร์สิบ แล้วก็เบอร์สิบสี่นะครับจะเป็น
เป็นไม้ชนิดเดียวกันนะคะ
ไม้ ใช่ครับ เบอร์อะไรดีเนาะเอาอันนี้เบอร์สิบเอ็ดเนาะ นี่ทรงหยดน้ำครับ
ตัวนี้เป็นทรงหางเป็ดนะคะ
ทรงหางเป็ดนะครับ นี่ ถ้าหางเป็ดเขาเรียกว่าจะเป็นจะงอยออกมานะครับผม ถ้าทรงหยดน้ำมันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นเหมือนหยดน้ำนะครับเขาเรียกว่าแบบนี้
แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ เรียกยากก็คิดเป็นหมายเลขไปเลยก็ได้นะคะ ติดหมายเลขใส่ให้ทุกตัวนะคะ
อันนี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับเป็นทรงหางเป็ด เป็นนะ เป็น นะครับ
นี่แหละค่ะ รุ่นนี้โปร่งไฟฟ้า สองพันแปดร้อย รวมส่งนะคะ
ดีดแล้วไม่อยากหยุดนะครับเพลิน <laughs> เล่นสบายเล่นง่ายครับตอนนี้เล่นง่าย
สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า สาม ห้า แปด สาม หก ค่ะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะคะ ตุ้มพิณซิ่ง
นี่ครับรุ่นนี้
เข้าไปตรง ไอดี นะคะ T O O M P I N S I N G นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนสะดวก คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้ก็ คอมเมนต์ได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง สนใจหมายเลขไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ เหมาะกับมือใหม่แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ ฝึกเล่นนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงรุ่นนี้นะคะ
นี่เอามาดูรุ่นนี้นะครับผม
รุ่นนี้ก็เป็นโปร่งไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ทำรูปทรงแบบใหม่นะคะ ใครที่ชอบสไตล์เก๋ไก๋แปลกใหม่นะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้เป็นโปร่งไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทค่ะ
มาฟังเสียงนะครับผม นี่ลองฟังเสียงเปล่าๆดูนะครับผม มันจะเป็นโป่งใหญ่นะครับเสียงก็จะออกดี เสียงจะ นุ่มๆนะครับตัวนี้นุ่มๆใสๆ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบแบบพกพาสะดวกก็จะมีแบบที่ไม่มีหัวพญานาคก็มีนะคะ
นี่ครับ นี่ครับ
สามตัวนี้จะเป็นหมายเลข ถ้าเป็นทรงนี้นะคะ จะเป็นหมายเลข ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ เป็นไม้โทนสีเข้มค่ะ เป็นไม้ขี้เหล็ก ส่วนของคอจะเป็นไม้ประดู่นะคะ ทาบคอ รอบนี้จะเป็นงานโชว์เนื้อไม้ทั้งหมดเลยนะคะ สีไม้ก็จะเป็นอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ
เรามาดู
เดี๋ยวเราลองมาดูรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นไฟฟ้า ไฟฟ้าก็คือดีดเปล่าๆ โปร่งๆนี้ก็จะไม่ดังนะคะ ต้องเสียบใส่ตู้ลำโพง ตัวนี้ทำสไตล์เป็นสีเขียวขาว
แล้ว
ทรงหางเป็ดนะคะ เป็นหัวพญาหงส์ค่ะ
L I O.
รุ่นนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เพราะว่าตัวรับสัญญาณก็คือมีสาม แล้วก็หย่องเป็นหย่องเหล็กนะคะ ส่วนอะไหล่ ตัวลูกบิดจะเป็นโลหะชุบนะคะ
คือตอนนี้ถ้าสมมติว่ามันต่ำใช่ไหมครับเราสามารถหมุนขึ้นได้นะครับโดยโดยใช้ตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยมนะครับหมุนขึ้นปรับระดับต่ำสูงได้นะครับผม ตัวนี้ โอเคครับ
สนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้า
อ่าให้ดูอีกสักรอบ
ศูนย์แปดสาม สามห้าสาม ห้าแปดสามหก นะคะ ไอ ดี line ตุ้มพิณซิ่ง T O O M P I N S I N G หรือว่าลูกค้าท่านใดสะดวกจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็คอมเมนต์ได้นะคะ ตามหมายเลขเลยค่ะ หลากหลายรูปทรงให้คุณลูกค้าได้เลือก งานเป็นงาน handmade นะคะ งานทำมือส่วนหัวก็ช่างใช้มือแกะสลักนะคะบ่ได้ใส่เครื่องค่ะพี่น้อง ก็ถือว่ายากอยู่เพื่อสิได้พิณแต่ละโตนะคะ เสียงไม่แตกต่างกันนะคะ ใช้อะไหล่รุ่นเดียวกันสำหรับรุ่นโปร่งไฟฟ้า แตกต่างแค่รูปทรงนะคะ ตัวนี้เช็ค test ระบบมาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ศูนย์แปดสาม สามห้าสาม ห้าแปดสามหก สองพันแปดร้อยค่ะพี่น้อง มีคู่มือฝึกสายสะพายสายแจ็คปิกดีดแถมให้พร้อม เอาไปเรียนนี้ได้ครบชุดเลยนะคะ ท่านใดซื้อไปแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ครับก็คือ